ที่ตำหมู่บ้าน แต่ช่องคือชื่อตำบล
ไม่บางกาแฟเขาจะ
มีดอก ตอนสมัยรัชกาลที่ห้าตรังก็มีสวนกาแฟแล้ว แล้วกลายเป็นว่าประวัตินี้มาแล้วก็ตำครกแล้วก็ชงแบบโอเลี้ยงอ่ะ ก็กลายเป็น แปลงกระช่อง แปลงน้ำผุดแปลงอะไรที่แถวเทือกเขา ที่แดง
อันนี้ก็ให้เข้ามาได้ไหม
หล่อสีหล่อมาสาร นะฮะเป็นเม็ดสารนี้ก็สามารถที่จะมาคั่วมือได้เลยซึ่งลูกค้าก็สามารถที่จะมาคั่วเองได้ ฉะนั้นการที่ความร้อนเนี่ย คั่วให้จนไหม้ ก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่สองคือแคร็กที่สองอันนี้เริ่มมีกลิ่นหอมของ ตัวกาแฟ คั่วใหม่ กาแฟคั่วใหม่จะมีความหอมมากถ้าเก็บ
แล้ว แล้วก็บวกกับเมล็ดที่คั่วสุกแล้ว เอาผสมกันแล้วก็มาคั่วใหม่จะออกมาเหมือนกันหมดเลย โดยที่ไม่ ไอ
พี่สุวิทย์ก็เลยคิดค้นโอ่งเอ่อเป็นการใช้แก๊สลมลมควันเผาเผาเพื่อให้โอ่งร้อนฉะนั้นเราก็ใช้เม็ดกาแฟใส่ในนี้นะก็หมุนหมุนเพื่อคลุกเคล้า ให้ความร้อนกับเมล็ดกาแฟอย่างทั่วถึงความร้อน ซึ่ง ความร้อนที่ถูกอบข้างในเนี่ย มันก็จะมันจะมีไฟอยู่ซึ่งเดี๋ยวสักครู่จะจะใส่เมล็ดกาแฟนะครับอันนี้จะเป็นการวอร์มเพื่อให้เกิดอุณหภูมิสูงถึงเราจะกระเทาะเปลือกเพื่อเพื่อเรียกสี นะสีให้เปลือกมันกระเทาะออกเหลือแต่เมล็ดของสามแสนบาทดังนั้นการใช้โอ่งเราใช้แก๊สอบ อ่ะปิดปิดเลย วัตถุดิบนะครับซึ่งเป็นกาแฟสารที่ยังดิบอยู่แต่ว่าถูกไล่ความชื้นแล้วนะครับตอนนี้อุณหภูมิของเตาประมาณร้อยองศา ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นเครื่องใหญ่เนี่ยก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยองศานะครับแต่นี้เม็ดกาแฟเนี่ยมันสุกเป็นการอบเหมือนกับคั่วมือเมื่อกี้แต่ความนิ่ง ของการคละเคล้าเนี่ยจะนิ่งได้ดีกว่าและที่สำคัญ เอาเอา
ครับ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 
เอาชิมได้วะชิมได้วะ
อ่า ก้าวไปแล้วเลยคนจะรู้ อาจารย์ล็อกพัดลมเลย ล็อกพัดลมเลย
โอ้ยทอดเผือเราต้องเป็นก้อนนะไม่ทอดเผือเผือ
มันมันมัน
นี่สวยมากนะ
ช่วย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 
นี่เป็นเบอร์ที่สวยดูนะ เม็ดใหญ่มาก
หัวสูง
เนี่ยผลผลิตดี ของสวิตเหมือนกันแต่บัวขาว
บัวทองบัวทอง
บัวทอง
บัวทอง
สายพันธุ์อะไรครับอาจารย์โรบัสต้าครับ
โรบัสต้า
นี่เป็นโรบัสต้า ของเทือกเขาบรรทัดนะครับ ต้นกำเนิดกาแฟคนตรัง
จริงจริงกับแก๊ส
จุดไฟนี่ ขึ้นอยู่กับปริมาณความเข้มข้น ที่ที่ชอบนะครับ แล้วก็จำนวนถ้วยจำนวนน้ำนะครับ ถ้าชอบเข้มข้นมากก็จะจะต้องใส่มากหลังจากนั้นก็ ปิดฝา เมื่อเมื่อเราไปตั้งไฟเนี่ย น้ำกาแฟไอ้น้ำจะดันจะดันตัว ไอ้น้ำขึ้นมาผ่านเนื้อกาแฟและจะตกออกมาจากรูตรงนี้นะครับ เราจะต้มกาแฟแล้วครับ ต้มน้ำให้เดือด พวกเดินทางในป่า
ใช่อย่างนี้นะ
มีกาแฟสดน้ำเนี่ยผ่านเนื้อกาแฟ ก็จะเข้มข้นนะครับ มีครีม่าคือครีมอย่างสวยงามเลย แก้วนี้คงอร่อยถูกใจแน่นอน กลิ่นหอมเตะจมูก
รสธรรมชาติ กลมกล่อม
หอมสดชื่นนะครับร้อยไหม
หอม ร่อย
ร้อยอย่างงู
ร่อยอย่างหู้เลยจืดในลำคอ
โอเค
ก็เริ่มจากการคั่วกระทะนะครับคั่วกระทะแต่ผมดูแล้วมันไม่สม่ำเสมอ เราพยายามสุดๆแล้วมันก็ไม่ได้ ก็เลยคิดว่า วิธีการอบอ่ะ มันน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเรา เราได้แนวคิดมาจากการไก่อบโอ่งหรือว่าไอ้ พวกคนนั้นแหละกับพวกไก่อบโอ่งก็คิดว่าถ้ากาแฟ มันน่าจะได้อยู่ ก็เลย นำไปไปหาซื้อโอ่งมาทดลองดู ก็ได้ผลครับ ครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จเลย คือทุกเมล็ดจะสุกสม่ำเสมอเหมือนกันหมดเลย
ลักษณะกระบวนการทำงานนี้เป็นยังไงครับ
คือลักษณะกระบวนการทำงานของของโอ่งนะครับ เราก็ จะ คือเริ่มจากอุ่นอุ่นโอ่งก่อนเพื่อแล้วก็จะดูว่าความร้อนเนี่ยมันมันมันจะได้หรือเปล่าพอได้ความร้อนเราก็ใส่เมล็ดกาแฟเข้าไปครับ และทีนี้พอใส่เมล็ดกาแฟก็คั่วอยู่ที่ประมาณ สามสิบรอบหรือสามสิบสองรอบต่อหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็จะ หลักต่อจากนั้นก็ต้องสังเกตเมล็ดกาแฟอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับว่า ตอนนี้มันอยู่ระดับไหนแล้วก็หลักการสังเกตก็จะมีอยู่สามอย่างที่ที่ผมสังเกตอยู่นะครับ คือจะมีหนึ่งดูฟัน สองฟังเสียงสามสังเกตเมล็ด ครับ
วิธีการคั่วแบบนี้ดีต่างจากวิธีการเดิมดีมากกว่าไง
คือหนึ่งนะครับเมล็ดจะสุกสม่ำเสมอเหมือนกันหมดเลยนะครับสองก็ คุณสมบัติที่เด่นของโอ่งก็คือสมมุติว่าเราได้เมล็ดกาแฟที่คั่วแบบยังสุกไม่เต็มที่หรือว่า หรือว่าเมล็ดที่ยังไม่ได้สุกแล้วก็เมล็ดที่สุกแล้วนะครับเอามาคั่วพร้อมกันใหม่เลย มันก็จะออกมา สม่ำเสมอเหมือนกันเลย ครับ